พวกเราคนไทยทั้งแผ่นดินเนี่ยพยายามจะเอาทักษิณมาติดคุกให้ได้ ใช้เวลาในความพยายามไปเกือบๆ 20 ปี ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จครับทำยังไงก็ไม่สำเร็จ แต่พอลูกสาวทักษิณซึ่งเป็นคนที่ใกล้ตัวที่สุด ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ปุ๊บ เวลาแค่ปีเดียว ทักษิณชินวัตรติดคุก ติดคุกจริงๆ ต้องบอกว่าเธอเนี่ยเอาพ่อเธอกลับมาติดคุกได้จริงๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณแพทองธาร ขอบคุณเหลือเกิน ขอบคุณเหลือเกิน อะไรนะฮะติ่งแดงมาช่างแม่งนะครับ อย่าไปสนใจมันมาก ผมกำลังพูดเรื่องนี้อยู่ อย่าให้เขาขัดอารมณ์นะครับ เรากำลังพูดอย่างนี้เขาฟังได้ก็ฟัง ฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟังนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แพทองธารได้ทำไปเนี่ยตลอด 1 ปีของการเอาพ่อไปติดคุกเนี่ย ขอชื่นชมนะครับ ขอชื่นชมเลย พวกเราพยายามอยู่ตั้งนานทำไม่ได้ แต่เธอใช้เวลาเพียงปีเดียว เธอทำได้ สุดยอด สุดยอดจริงๆท่านผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆ และแถมพ่อติดคุกแล้วยังมีอารมณ์นะครับ โอ้ยชื่นชม พ่อดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ติดคุก โอ้ยภูมิใจมากท่านผู้ชมครับ ภูมิใจเหลือเกิน <laughs> ภูมิใจเหลือเกินที่พ่อตัวเองติดคุก โอ้โห สุดยอด แถมยังมีหน้าไปถ่ายรูปพ่ออยู่ในชุดนักโทษในเรือนจำ